สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคางัวครับ แพ็คคู่เด้อพี่น้องเด้อ แพ็คคู่ครับ สองตัวนี้ 34,000 ครับ 34,000 ครับ สิได้ถูกครับ แพ็คคู่ครับ ถ้าแยกตัวละ 19,000 ครับ อันนี้ไปนำกันถืกตัวละ 17,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ มีเพศเมีย ลูก KF31 แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ มาเบิ่งรายละเอียดลูก KF31 กันก่อนครับพี่น้องครับ นี่แดดบ่ค่อยมีเด้อทางปทุมราชครับ ครึ้มครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นลูก KF31 ครับ วัยปีกว่าแล้วล่ะครับ ปีกว่าแล้วล่ะ ใส่เมาให้สองเส้นนี่ ฮู้ๆ ครับ หนาดี ลำตัวยาวหนาลึกครับ ตัวนี้ครับ ลูก KF31 หลายคนอาจสิเคยเห็นมาแล้วนี่ ใส่เมาให้สองเส้น งัวฮู้นะครับ ตัวนี้ งัวฮู้ งัวฮู้มาทั้งสองตัว ฮู้มาทั้งสองตัว ตบหัวก็ได้นี่ นี่ลูบได้ มักให้ลูบให้เกา ลูก KF31 คาดว่าแล้งปีหน้าอาจสิได้ผสมครับ นี่ พี่น้องเลี้ยงใจเย็นๆ ครับ ให้เพิ่นขยายโครงสร้างก่อน ขยายโครงสร้าง สร้างเนื้อ สร้างหนัง สมยามใดก็ได้ดอกครับนี่ งัวงามเอาไปเพียนไว้ก่อนครับ ยกชุดครับ สองตัว 34,000 ครับพี่น้องครับ ถืกก็แยกหลายครับ ถ้าแยกตัวละ 19,000 ครับพี่น้องครับ นี่ไปนำกันเลย มื้อนี้ขายแพ็คคู่ครับพี่น้องครับ ขายแพ็คคู่ เมาสองเส้น เส้นหนึ่งมันพุยละ มานำงัว บ่าวตึ๋งก็เลยเพิ่มสีดำเข้าไปให้อีกครับ นี่หน้างามอยู่เด้ครับ 34,000 ครับ ถืกตัวละ 17,000 ลำตัวยาว สูง 135 แข้งขาใหญ่ดี แข้งขาโบกขาใหญ่ครับ เพศเมียเด้อ นี่เพศเมียครับ เล็บงามอยู่ครับ เล็บงามถือว่าใช้ได้ เล็บงามถือว่าใช้ได้ นี่ลำตัวยาวหนังหนาครับ ลูก KF31 ค่อนข้างสิหนังหนาแทบทุกโต นี่ เพศเมียนะครับ นี่เด้อ ตัวแรกเพศเมียครับ ฮู้ มักให้ลูบให้เกา พี่เบิ่งครับ งัวอาจสิมีหมากเห็บแหน่จักหน่อย พี่น้องไปฉีดยาเอาครับ ถ้าฉีดให้อยู่นี่ก็ ถ้าบ่ฉีดมาทุกโตมันก็สิขึ้นคือเก่าครับ หมู่มาเป็นงัวหมุนเวียนครับ ต้องไปฉีดอยู่คอกเจ้าของครับ 34,000 ครับ ชุดนี้ครับ ได้เพศผู้เพศแม่ อ้าว แข้งขาใหญ่ดีครับ น่าเลี้ยงเด้อ ชุดนี้น่าเลี้ยงครับ งัวสีแดงลำโตยาว ฮู้มาทั้งสองโตครับ ฮู้ดีมาทั้งสองโตพุ้นนะ กกหางโคนหางครับ เบิ่งโคนหางครับ เพศดำๆ เลยนี่ พุ้นนะเพศ โอ้ย กกหาง กกหางเพศดำปื้อๆ กกหางใหญ่ดี นี่เพศเมียนะครับ นี่เด้อเพศเมียลูก31ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูก31ผุนนะหางดำปื้อๆครับ หางบ่ได้ย้อมเด้อพี่น้องบ่ได้ย้อมหางเด้ อย่าไปหาย้อมหางงัวเด้ มันบ่อยู่คือเก่าครับ อย่าไปย้อมครับ ธรรมชาติเลย นี่ 34,000ชุดนี้ 34,000ลูก KF31 เป็นตัวเมียครับอ่ะลูกช็อกโกแลตเป็นตัวผู้ครับพี่น้องครับ เบิ้งเพศผู้ครับบัดนี้ครับ นี่เบิ้งเพศผู้ครับหน้าหนาครับ อันนี้หยอกกันนะครับบ่ได้ส้นกันหยอกกันครับ ผูกใส่กันเลย นี่เพศผู้ครับ10 เดือน 11 เดือนได้ครับงัวตัวนี้ นี่ อนาคตพ่อพันธุ์ได้สบายครับ หน้าหนาเลยหน้าหนาบึกบึกตัวนี้มันหนาบึกบึก พูน ลูกช็อกโกแลตหน้าหนาบึกบึกครับ 34,000ครับชุดนี้ นี่หูดีครับหูดีเชื่องดี ตัวนี้ฉีดยาให้แล้วครับ เพราะว่าเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ ถ้าพี่น้องแบ่งกะแบ่งไปได้ครับ ค่าพยาบำรุงให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับ พี่ พูนนะ หนา ได้ความหนาได้ความหึก ได้ความเชื่องครับ อุ้ยกระบาล สุดยอดกระบาล หนางามแท้ นี่ลูกช็อกโกแลตครับหนางามครับเหมาะสำหรับพ่อพันธุ์ครับอนาคตเด้อหางัวอนาคต แนะนำครับเป็นงัวบองไว้ครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวดีอยู่ดอกจักหน่อยเพิ่นสิรีดโพนออกครับ ตอนนี้เพิ่นยังมีโพนอยู่ยามได้อายุ ก็สิรีดโพนออกก็สิยาวจังซั่นเป็นลำยาว ก็สิผสมได้ผสมเก่งครับ หูครับหูมาทั้งสองตัว หูมาทั้งสองตัว หนังหนามาทั้งสองตัว 34,000ครับชุดนี้เอาไปนำกันเลยครับยกชุดครับ ยกชุดครับเป็นงัวนาเลี้ยง งัวนาเลี้ยงหูดี ปูนลูกช็อกโกแลต เม็ดสีนี่สุดยอด สุดยอดแห้ง ผู้ใดเล่งสองตัวอยู่มือนี่เป็นโอกาสดีนะครับ 34,000ถือตัวละ 17,000สนใจโทรด่วนหาบ่าวตึงได้ครับ มือนี้พร้อมส่งครับพี่น้องครับ ขอพิกัดใกล้ๆแห่งดีครับ สิได้ฮอดไว้แน่อ้าว สำหรับคลิปนี้มีมาฝากสองโตครับ เป็นงัวแพ็คคู่ครับ 34,000 งัวอยู่ปทุมราชครับ อำเภอปทุมราช บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ ตัวนี้ครับ นี่ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ฝนรินปล่อยๆ แดดออกแน่ครึ้มแน่ นั่นนั่น อยากนอนแล้วเด้บัดนี้ อยากนอนแล้วเด้บัดนี้ อยากนอนแล้วเด้อีหล่านี่ สำหรับคลิปนี้กะบ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม